ออก ดอก ตัดต่อเอง
เอาอย่าง
ไม่ตัดต่อเองตัดต่อเอง
เฮ้ยถามจริง
นี่ก็โตทำโตเพื่อน
เดี๋ยวต้องไปดิ
เป็นพันคลิปมาอยู่มึงรู้อ่ะ
นะเนี่ยคนนี้หัวคะแนน เพราะ
ฮะมือถือไม่ถนัดต้องอย่างนี้
ผมก็เลยตอบไม่ติดเลย
ก็ต้องถ่ายอย่างนี้แหละ
ครับวันนี้
กูอยากทำมือถือได้
โหวันนี้ เป็นวันที่เรา
ลูกไอ้พีทแม่งเก่งเรื่องถ่าย
ฉลองปีใหม่
อ๋อเดี๋ยวนี้มันตัดสดเลย
แล้วก็เพื่อนๆมากัน มากมายพอสมควรนะครับ
เหรอ
หมดแล้วนะ
ภาพอย่างนี้
เหลือนี้
นะภาพอย่างนี้เรา
เอาอีกเปล่ามาให้ลูกสาว
อยากเห็น เกือบทุกเดือนน่ะ
อืม
แต่ว่าเดือนไหนที่มันน้อยก็ไม่เป็นไรขอให้เรา ชุดก่อตั้งเราเนี่ยมาร่วมกันทุกครั้ง
ขยันมา ขยันมาหน่อย
ขยันมาแต่ว่าบางคนถ้ามีภารกิจก็โอเคเราจะไม่บ่นไม่ว่ากันนะเราจะพึมพำอย่างเดียว
กูก็ไม่ได้ยิน
แล้วก็
กูไม่ได้ยิน
คำว่าพึมพำไม่มีใครได้ยิน แล้วก็ขออนุญาตว่าปีนี้ ผมจะลงประธานกรรมการสหกรณ์ แล้วก็อีกตำแหน่งคือกรรมการ ลงสองอย่างแต่ว่าถ้าได้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น ก็ไปเลือกที่หน่วยจังหวัด ส่วนของ มัธยมเนี่ยอยู่หน่วยจังหวัดอยู่แล้วตลอด
แล้วเขาเลือกเมื่อไหร่วันที่อะไร
เลือกวันที่ 23
เดือนอะไร
ไม่ 21 เดือนมกรา
21 21 21 21มันเสาร์
แค่วันเลือกมึงก็ผิดแล้ว
ไม่ใช่ก็นึกถึงแต่พระปฐมไง
เออใช่ใช่
ใจมันอยู่ที่พระปฐม
เขาเลือกตั้งที่ไหนอะเลือกตั้งที่ไหน
ฮะ
เรื่องกำแพงแสน
เลือกตั้งเทศบาลที่ไหน
ที
นู่น่
ประชุมเขาจะไปประชุมกันที่
กำแพงแสนนะปี
สาธิตเกษตร
นี้กำแพงแสน
สาธิต
เออ
เกษตรกำแพงแสน
เออ
ก็ฝากด้วยนะครับจะไปกันเยอะ
คนต้องมีสิทธิ์เลือกทุกคน
ไม่ใช่เฉพาะพวกที่เป็น
ๆนะครับ ก็วงลงหวังได้
ไม่ได้ ต้องได้
ลงเนี่ยหวังได้แต่ว่า แหมประชาธิปไตยมันต้องทำใจไว้ให้ได้นะ
สู้แล้ว
คุณหนักเนี่ยไป 50%แล้ว
สู้ๆนะครับก็ บอกเพื่อนๆด้วยว่าไปกันเยอะๆตอนนี้ผมก็บอก วิทูลไปแล้วเพราะว่าพระปฐมเนี่ย ควรจะต้องอยู่ในมือคุณวิทูลได้พอสมควร แล้วก็บอกคุณวิทูลไปแล้วนะครับ
อย่าให้คุณไปรถ
คือเสียงว่าไอ้กลับพระลงกี่เสียง
ล็อบบี้ไอ้สัตว์ไอ้
พระปฐมทั้งโรงเรียนเลย
โรงเรียนเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งคนงานด้วย
โรงเรียนทั้งหมด
อ๋อ
พระปฐม
ที่ เป็นสมาชิกทั้งหมด
ที่เป็นสมาชิกนะมีพระปฐมสิรินธร ราชินี
วัดห้วย
วัดห้วยจระเข้ มัธยมใน4 โล
เราถ่ายแล้วเซลฟี่แล้วเซลฟี่
เซลฟี่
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 เซลฟี่เลย
เออ
ด้วยป่ะ
โอ้
โอ้ยลืมตบมือ
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่จริง คุณเล็กเนี่ย เสียงดีมากๆเลยเป็นนักร้อง ของสุนทรภรณ์มาก่อน ที
นักร้องหอยเขียดบอกนี่
นี้ขออนุญาตท่านประธานชมรมนิดนึง ผมขออนุญาตนะ เพื่อนฝูงนะครับ ผมมีเหรียญหลวงพ่อเงินวัดโคกช้าง นะฮะสร้างเมื่อปี 07
สร้างปีวัดสร้างที่วัดโคกช้าง
มีประมาณ15 องค์ รายได้ทั้งหมดเนี่ยถ้าใครจะมาเอาถ้าใครจะรับไปบูชานะองค์ละ100เนี่ย ถุงเนี้ย1,500เงินเข้าชมรมหมดเลยอันนี้ไม่ได้มาเรียกร้องอะไรนะฮะ ปิดตาวัดห้วยปี 27มีอยู่3 องค์ เปิดเน็ตดูได้นะฮะเปิดเน็ตดู
หรือว่าองค์เดียว
องค์เดียวก็100
ตาวัดห้วย
ปิดตาวัดห้วยนี่ย้อนยุคปี 27มี 3 องค์
ตาห้วย
เอาองค์ละ200พอแล้วจะทำบุญนะ
องค์ดำองค์ดำอ่ะ
ที่เหลือเนี่ยเข้าชมรม กูได้มาแล้วกูก็อยากจะช่วยเหลือชมรม ไม่ใช่ว่าจะเอามาเล่ร่อนขายอะไรนะเงินทั้งหมด
ให้เขาห้ามพูดขายเขาว่า
ใช่ใช่
ไม่รู้ด้วยอิหม่าม
เอาสนใจติดต่อช่วยจัดการ
อีหม่ำรู้
อิหมัมรู้ดีอิหมัมรู้ดีว่า
เช่าไอ้หม่ำรู้เลย
ที่จริงเนี่ยปี 27เนี่ยเป็นของที่แพงที่สุดปี3 องค์
ไหนมาดูดิ
แล้วก็
ตุ้ย
ปี
ครับ อันนี้ต้องมีขั้นต่ำ
อันนี้ ปี111 ปี
รีบเอาแล้วช้าลงขั้นต่ำเลย
100ออกจากวัด700แต่ว่าที่นี่แล้วจะทำบุญเข้าเป็นชมรม
อันนี้นี่มันห้วยใช่ไหม
นี่แหละเพื่อนเหลืออีกเท่าไหร่ ชื่อเพลงนี้แหละสุเทพน้อยสุเทพ
สุเทพน้อยนี่เป็น
เป็นนักร้อง
ซื้อเสื้อสีดำไม่ตัว
ชื่อสุเทพน้อย คือเสียงก็จะเหมือนสุเทพมาก เสียงเหมือนเราเนี่ย
ด้วยเดี๋ยวจ่ายค่า นี่สุเทพกลางๆสุเทพกลาง
ลองใส่ดูเลย
ซื้อเสื้อแล้วไม่เย็นมาค่าเดี๋ยวจ่ายด้วยพี่เราจะลองเปิด
ครับ เพื่อนที่รักทุกคนครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นเดือนที่100 กว่านะที่เรามาได้พบปะสังสรรค์กันในนามชมรมเพื่อนศิษย์เก่าวัดสมวิไล รุ่น 12นะครับ ชมรมเราเนี่ยอยู่ได้แล้วก็พบกันเนี่ยประมาณ100 กว่าครั้งเนี่ย ก็ถือว่า เหนียวแน่นแล้วก็ สมัครสมานสามัคคีสิ่งที่เรายืนอยู่ได้ตรงนี้นะครับ ถือว่า มีบุคคลสำคัญนะที่เป็นแกนกลางหรือเป็นหลักในการที่จะพวกเราเนี่ย ดำเนินกิจกรรมได้ เพื่อนเราคนนั้นก็คือคุณวิทูลประเดิมปราชนะฮะโอกาสนี้ก็เชิญคุณวิทูลประเดิมปราช ด้านหน้านี้นึงครับเพื่อน นะครับ
ครับ
นี่คือนี่ครับ
ลำดับต่อไปนะครับก็คณะพวกเราเพื่อนรุ่นปีพ.ศ. 2512 ก็จะได้มอบของที่ระลึกให้กับ คุณประธานวิทูลประเดิมปราชของเรานะครับ ครับ ขณะเดียวกันที่ ท่านวิทูลรับมอบแล้วใช่ไหมไปนู่น
ต้องใช้ไม้หรอก
ไม่ดัง แล้วลำดับต่อไปนะครับก็ วันนี้บังเอิญ เดย์ไม่แล้วก็ผมจะขอเรียนเชิญ คนที่อายุมากที่สุดวันนี้ไม่ใช่ผมอ่ะผมยังน้อยกว่าเขาก็คือคุณเบี้ยว
ใช่
สมชาย บุญญาบุญเนตร มีต้องมีอวยพรให้กับ เพื่อนนะครับเชิญครับ
วันนี้ร่างกายผมไม่ดีครับ
พูดนะ
แต่ว่า ตั้งใจมา อยากจะไม่มาอยู่แล้ว ขออวยพรให้เพื่อน ร่างกายแข็งแรงก็รวยและรวย ต่อไปครับ
ในปีใหม่นิดนึง
ก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะแล้วก็คุณนายของเพื่อนๆทุกคนตรงนี้ด้วยนะครับ ก็ดีใจแล้วก็ที่ฟังไอ้เบี้ยวเป็นความไม่ดีเดี๋ยวจะร้องไห้นะ ก็อย่างที่บอกนะฮะผมเองก็ น่าเริ่มต้นที่ชันศิลป์ตอนที่เป็นผอ.ด้วยแล้วก็เริ่มเรียกพวกเรามาเนี่ย จริงๆใจจริงผมดีใจที่ได้เจอเพื่อนแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมบอกผมเนี่ย ที่ยังไม่เคยทำคิดว่าไม่พร้อมนะก็คือว่าหนึ่งอยู่ไกล นะยิ่งช่วงนี้ สมรสไม่มีขับเอง <laughs> ก็เลยไม่ค่อยสะดวกสองก็ ธุรกิจที่ทำอยู่เนี่ยอย่างสมภพเพื่อนเราคนเขาภาวนาตัวว่า เมื่อเขาอายุ60เขาจะเลิกทำทุกอย่างก็ไปดูแม่เขา ตอนนี้เขาก็ไปดูแม่กันอยู่ที่จิตแม่ก็อายุ90กว่าจะเกือบ100นะฮะก็เขาทำตามที่คำพูดเขาคุณแม่ก็ยังแข็งแรงก็ ดื่มเบียร์วันละกระป๋องนะฮะแม่อันนี้ผมเองเนี่ย เพื่อนๆก็เลือก มาเลือกว่าให้ผมเนี่ยมาเป็นประธานที่จริงบอกตรงนะในส่วนตัวเนี่ย ร่วมรุ่นเนี่ยถ้าเรามีความรักเป็นเพื่อนอยู่แล้วแต่ความเป็นประธานเนี่ย ในประเทศระดับประเทศนะดีใจแล้วก็ พวกเราก็คงจะร่วมกันอย่างนี้ตลอดนะฮะ
ใช่
และณวันนี้เป็นวันปีใหม่อีกดังนั้นเดี๋ยว เหก็ เก็บทุกคนที่เงินนะฮะแต่วันนี้อาหารเลี้ยงเรื่องปีใหม่ผมขอเลี้ยงเพื่อนปีฉลองปีใหม่ปีนี้ครับนะ คือที่ทั้งหมด
ตบมือให้แล้ว
เงินที่ได้เข้าชมรมนะครับ ก็ดีใจแล้วก็ขอให้ปีใหม่ที่จะถึงนี้นะขอให้ทุกคนในณที่นี้นะ ก็มีสุขภาพที่แข็งแรง มีความสุขความเจริญคิดทุกสิ่งขอให้สมปรารถนานะคิดเงินก็ได้เงินคิดทองก็ได้ทองอยากคิดเงินได้ทองมันไม่ดีเงินได้เงิน นะฮะแล้วก็เฮงๆรวยๆทุกคนครับสวัสดีครับ
ครับในช่วงตรงนี้เป็นโอกาสที่ดีสำหรับพวกเราเดือนนี้เราจะมีเดือนที่เป็นวันเกิดของ หลายๆคน คนแรกก็คือคุณกฤษพัฒน์มีศรี กิตพลัฒน์ มีศรีนะครับคนที่สอง ท่านอัศวินนายุเคนโตอิหมัม เป็นแบบเดิมแล้วใช่ไหมโอ้โหเนี่ยผมชอบเพราะว่าเมื่อก่อนเรียกอัดมัดอัดมัด เขาก็ชื่ออามัดเนี่ยแหละเมื่อก่อนเนี่ยแต่ว่าเราก็จะเรียกว่าเฮ้ยไออัดมัดอัดมัดอยู่เนี่ย เรากลับมาชื่อเดิมเราจะเรียกได้อย่างเดิมบ้าง <laughs> ครับ คุณอาวัตอามัดอายุเคนนะครับแล้วก็คนที่สามก็ มีผมอยู่ด้วยนะผมศักดิ์วงศ์จำปา เกิดเดือนนี้เหมือนกัน
พวกนี้ได้แถมปีเว้ย
ครับ
ได้แถมปี
ได้แถมปีหนึ่งและในโอกาสนี้ เมื่อพวกเราออกมาเป็นประชุมกันอยู่ตรงนี้แล้วก็ขอเรียนเชิญท่าน ประธาน นะท่านประธานได้ จุดเทียน ให้คนที่เกิดวันนี้ แล้วก็เป็นผู้นำร้อง
จุดเทียนอะไร
อวยพรวันเกิด โอ้โหเนี่ยน่าถ่ายรูปประเพณีอย่างเนี้ย เรา
ลำบากแล้วขึ้นมาก่อนแล้ว
อามาอยู่ตรงนี้ให้ผมอยู่กลางนะเพราะผมตัวสูง ประธานไม่ได้ใส่แว่นด้วย
มองไม่เห็น
คนละต้นนะคนละเป่าที่มือเลย
มึงไม่ได้ไปจุดตรงเส้นได้นะมึงไป ไม่ได้แว่น รอด
เจ้าหน้าที่เตรียม ดับไฟด้วยดับไฟ
ต้นละร้อย
แล้วเราต้องเลิก วันนี้ผมหนักมาก
สุขีวันเกิ
สิ่งประเสริฐได้หวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใส ทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาษดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่น อายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะครับสุขสันต์วันเกิดครับ
ไป ไป อวยพรให้
ครับ ในช่วงโอกาสต่อไปนะครับก็ให้ท่านประธานได้อวยพร เนื่องในวันเกิดของพวกเราคล้ายวันเกิดนะของพวกเราทั้งสามคน
ก็ไอ้ผมเองได้ข่าวว่าเกิดวันนี้แล้วใช่ไหม26ไม่ใช่เหรอ
วันนี้ตรงพอดี
ตรงเลย
ตรงเลย
ก็ในวาระเดือนธันวานะวันคล้ายวันเกิดและวันเกิดจริงๆของปฐมนะ ไม่เรียกชื่อใหม่นะชื่อปฐมนะ ผมเองในฐานะ เป็นเพื่อนคนหนึ่งของพวกเราเนี่ยเป็นก็ขออำนวยพรให้เพื่อนทั้งสามท่านที่เกิดเดือนธันวานะ ซึ่งทุกคนก็เห็นแล้วว่าสุขภาพแข็งแรงก็จงมีสุขภาพแข็งแรงมากๆขึ้น แล้วก็ให้มีครอบครัวที่มีความสุขนะฮะรักเมียมากๆทุกคนนะฮะ ทุกคน ผมด้วยนะรักเมียมากๆทุกคนนะ รักทำร้อยด้วย
ทำท่าสงสัย
ทำหน้าตกใจ
รักเมียให้มากๆนะให้มากกว่าเดิมด้วยนะ
ครับ
นะแล้วก็ขอให้ครอบครัวมีความสุขเจริญคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการนะ
เกณฑ์
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายแล้ว ลงชื่อให้หมดเลยนี่เลยมันเกิด เพื่อนเรา พอดีนอกจากทำพิธีตรงนี้แล้ว ก็เลยให้เกียรติถ่ายเค้กอันนี้แล้วมันของเรามีประมาณกี่คนที่เกิดเดือนนี้หมดเลย
อ๋อที่ไม่มาใช่ไหม
ไม่มาก็ถือว่าอวยพรให้มันด้วย
โอเค
ครับ ก็ลำดับต่อไปก็ขอเชิญคุณอัดบัตรได้
พูดผิดไม่เอา
เดี๋ยวก่อนให้กล่าวตอบแล้วก็ค่อยนี่เป็นตัวแทน
มาตามตัวแทน
กล่าวขอบคุณ เพื่อนๆแล้วก็
เดี๋ยวมึงก็พูดเองซะสิ
<laughs>
นี่ อนาคตประธานสหกรณ์ใช่ไหม ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้เกียรตินี่นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ ขอให้อยู่ถึงปีหน้า ขอให้เพื่อน ที่ร่างกายที่แย่ที่สุดขอให้กลับมาดีที่สุด โอเคนะครับ
ไปฉายสองลำที่ใครมีไปฉาย
สามคนสามคน